ครับวันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุ่งสงนะครับได้ลงมาเยี่ยมพื้นที่นะครับในหมู่ที่สอง ตำบลถ้ำใหญ่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้ อยู่กับครัวเรือน นางประดับ วง สุนทรนะครับซึ่ง ที่บ้านเนี่ยใช้พื้นที่โดยประมาณก็ประมาณห้าสิบ ห้าสิบตารางวานะครับก็อยู่ข้างบ้านข้างเรือนนะครับแล้วก็เป็นครัวเรือนที่ถือได้ว่า น้อมนำแนวทางพระราชดำริของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้านะครับกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา มาในเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อความมั่นคงทางอาหารในพื้นที่ ประมาณห้าสิบตาราง ตารางวานะครับก็ถือว่า ใช้พื้นที่ เต็มทั้งพื้นที่นะครับเมื่อกี้ผมก็เดินไปเยี่ยมนะครับ ก็มีทั้งปลูกพืชผักสวนครัวต่างๆไม่น้อยกว่า สามสิบชนิดแน่นอนนะครับซึ่งซึ่งดูได้มากกว่าคงคงจะมากกว่า สามสิบชนิดนะครับเดี๋ยวก็จะได้ พูดคุยนะครับกับเจ้าของบ้านนะครับเจ้าของ ครัวเรือนนะครับว่าการนำแนวทางดังกล่าวเนี่ยจะเกิดประโยชน์อย่างไรกับครัวเรือนแล้วก็ในครัวเรือนเนี่ยมีพืชผักอะไรบ้าง
ค่ะสวัสดีค่ะ ป้าชื่อประดับวงศ์สุนทรค่ะ เป็น อยู่หมู่ที่สองนี่ค่ะตำบลถ้ำใหญ่ค่ะก็ อยู่บ้าน ข้างบ้านก็ทำปลูกผักสวนครัวเอ่อ เล็กๆน้อยๆไว้กินแต่มีถ้าถ้าว่ามี กี่ชนิดก็คงสักประมาณคือสามสิบกว่าชนิดเดียวกันก็อย่างเช่น เนี่ยพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็หมายถึงว่าอ่าต้มยำสดแล้วก็ ถ้ากระเจี๊ยบก็มีกระเจี๊ยบเขียวกระเจี๊ยบแดงอ่ามีถั่วพูถั่วฝักยาวอ่าทำผัก แล้วก็ พวก กะเพราแดงกะเพราเขียวนี่ได้ทั้งอาหารทั้งยาแมงลักกล้วยตุ้งแกงเลียง <laughs> ต้นน้อมอ่าก็ปลูกไว้เพื่อเวลาใช้เราไม่ต้องไม่ต้องวิ่งร้านค้าแล้วก็ ผักขมค่ะ ก็มีเช่นหน่อไม้ฝรั่ง ก็ยาว ก็ ผักอ่าผัก เอ่อ ผักกวางตุ้ง
ได้ออกอาศัยออกกำลังกายไปด้วยนะดูแลพืชผักสวนครัวสำหรับลดรายจ่ายในครัวเรือน
ค่ะใช่ ค่ะค่ะ ก็มีพวกพืชสมุนไพรก็มีขมิ้นค่ะ
เออมีพืชผักสมุนไพรด้วยครับนะนะครับครับ
มีขมิ้นชันขมิ้นอ้อยไพรค่ะขมิ้นข้าวคือใช้ทางเป็นสมุนไพรปรุงยาทางเอ่อแล้วก็ทางอาหารค่ะ เออ
กับแต่ที่นี่บ้านที่ก็ไม่ปลูกไม่ได้ต่างๆเนี่ยเราที่แนะแนะนำมันด้วยบ้างไงก็ก็ก็รู้จักปลูกแบบนี้ครับ
ก็
ครับ
ก็แนะนำเพราะว่าที่บ้านปลูกอะถ้าเลือกก็คือขายแต่ถ้าเพื่อนค่ะถ้าเพื่อนมาต้องการคือข้อก็ให้ประมาณนั้นนะคะทำอ่าค่ะ
แบ่งปัน อ๋อเราให้พันธุ์ให้ได้ต่างๆนะ
ขายขาย
ครับแบ่งปันเพื่อ อ่ามีความสุขในชุมชนนะ
ค่ะเขา ค่ะ
ครับ
ก็พยายามชวนเขา ก็ไล่ไล่หมดเหมือนเหมือนกันค่ะ ส่วนมากก็จะ เอ่อทำไมเขาเห็นมาเลย
ทำให้ดูเป็นตัวอย่างใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะค่ะก็
ครับก็ในส่วนของอำเภอทุ่งสงนะครับก็ถือว่า ป้าประดับนะครับวงศ์สุนทรก็คือเป็นตัวอย่างนะครับคนหนึ่งในเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อความมั่นคงของทางอาหารแล้วก็จะขยายผล ไปสู่ครัวเรือนอื่นๆในชุมชนนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างในอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ